สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อสอบรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่คนเตรียมสอบราชการน่าจะคุ้นเคยกันดี
ครับผม
ข้อสอบแบบจับคู่ที่เราเรียกกันว่าสดมอะค่ะ โดยเฉพาะเลยในการสอบอพทหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ครับ เจอบ่อยเลย
เราก็เลยรวบรวมตัวอย่างข้อสอบเก่าๆ พร้อมแนวคิดมาดูกันค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจรูปแบบคำถามแล้วก็ดูว่าจริงๆ เขาวัดความรู้อะไร แล้วก็มีเทคนิคอะไรช่วยให้ทำคะแนนได้ดีขึ้นบ้าง
ดีเลยครับ
มาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบอบตเก่าปี 2562 ค่ะ คอลัมน์กมีพาราเซตามอล ขิง แล้วก็น้ำปลา
อืม
ส่วนคอลัมน์ขอมีเครื่องปรุงอาหาร ยาแก้ปวด สมุนไพร ดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เขาต้องการให้เราจับนี่คืออะไรคะ
ครับ ข้อนี้จริง ๆ ถือเป็นความรู้รอบตัวในชีวิตประจำวันเลยนะครับ
ค่ะ
การจับคู่ที่ถูกต้องก็คือพาราเซตามอลอันนี้ชัดเจน คู่กับยาแก้ปวด
อ๋อ ค่ะ
เพราะเป็นสรรพคุณหลักของมัน ส่วนขิงเนี่ยในบริบทนี้จะจัดเป็นสมุนไพรครับ
อืม
และสุดท้ายน้ำปลาก็คือเครื่องปรุงอาหาร
ค่ะ
จะเห็นว่าเป็นการวัดความสามารถในการจัดหมวดหมู่สิ่งของที่เราจะเจอกันอยู่ประจำ
อืม
ความท้าทายอาจจะนิดหน่อย ตรงที่แบบขิงเนี่ย บางทีเราก็ใช้ปรุงอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใส่ในอาหารเยอะแยะ
แต่ลักษณะเด่นตามตัวเลือกที่ให้มาในข้อสอบนี้ ก็คือความเป็นสมุนไพรมันชัดกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องดูหมวดหมู่ที่เขาให้มาเป็นหลัก แล้วก็เลือกความสัมพันธ์ที่มันใช่ที่สุด
ถูกต้องครับ
งั้นลองดูอีกตัวอย่างนะคะ อันนี้มาจากข้อสอบเทศบาลปี 2563 อันนี้ดูจะเฉพาะทางมากขึ้นนิดนึง
ครับผม
คอลัมน์กมีสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมไม่เท่า
เรื่องรูปทรงเรขาคณิต
ใช่ค่ะ ส่วนคอลัมน์ขอมีด้านไม่เท่ากัน มีมุมข้างเท่ากัน แล้วก็มีด้านเท่ากันทุกด้าน ข้อนี้วัดอะไรคะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกคือข้อนี้จะขยับมาทดสอบความรู้เฉพาะทางขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เป็นเรื่องนิยามพื้นฐานทางเรขาคณิตเลย การจับคู่ที่ถูกต้องก็คือ สามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้ตรงๆเลยครับ คู่กับมีด้านเท่ากันทุกด้าน
ค่ะ ชัดเจน
ส่วนสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะคู่กับมีมุมข้างเท่ากัน ซึ่งหมายถึงมุมที่ฐานนะครับมันจะเท่ากัน
อ๋อ ค่ะ
และสุดท้ายสามเหลี่ยมไม่เท่า ก็คือมีด้านไม่เท่ากัน หรือไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลย
อืม
ข้อสอบแบบนี้ก็จะวัดความแม่นยำในการจำการเข้าใจคำจำกัดความทางวิชาการ ซึ่งมันก็สะท้อนความสามารถในการทำงานกับข้อมูลที่ต้องการความเป๊ะ ความถูกต้องนะครับ
แสดงว่าข้อสอบสดมภ์นี่เนื้อหากว้างมากเลยนะคะ นอกจากเรื่องในชีวิตประจำวันเรื่องคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย เหมือนเคยเห็นตัวอย่างอื่นด้วย เช่น พวกสารเคมี กรดด่าง เกลือกับรสชาติ
ใช่ครับ มีหมดเลย
กรด เปรี้ยว ด่าง ขม เกลือ เค็ม หรือแม้จะจัดประเภทสิ่งของอย่าง ข้าวเพื่อเศรษฐกิจ รถยนต์ ยานพาหนะ สุนัขสัตว์เลี้ยงก็มี
ครับ ความหลากหลายนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญเลย
ค่ะ
มันทดสอบว่าเราดึงความรู้จากหลาย ๆ ด้านมาใช้ได้ไหม แล้วก็ที่สำคัญคือมองหาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องระหว่างสองคอลัมน์ให้เจอ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีก็คือเรื่องเทคนิคแล้วล่ะครับ ว่าจะทำข้อสอบประเภทนี้ยังไงให้ดีให้เร็ว
มีเทคนิคแนะนำไหมคะว่า ควรจะรับมือกับข้อสอบแบบนี้ยังไงดี
มีครับ หลักการสำคัญเลยคือต้องทำอย่างเป็นระบบครับ จากข้อมูลที่เขารวบรวมมานะ ขั้นแรกเลยคืออ่านคำในคอลัมน์กก่อนทีละข้อ
ค่ะ
แล้วก็พยายามมองหาคู่ที่ตรงกันในคอลัมน์ขอ ที่เราแบบมั่นใจที่สุดนะครับ
อ๋อ
อาจจะเป็นความหมายตรงๆ หรือความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมาก
หมายถึงให้เริ่มจากข้อที่เรารู้แน่ๆก่อนใช่ไหมคะ ข้อที่ง่ายๆสำหรับเรา
ๆ ถูกต้องครับ แบบนั้นเลย พอเจอคู่ที่มั่นใจปุ๊บ จับคู่เลย แล้วก็อาจจะขีดฆ่าตัวเลือกนั้นทิ้งไปเลยทั้งกอทั้งขอ
อ่าฮะ
วิธีนี้จะช่วยลดจำนวนตัวเลือกที่เหลืออยู่ทำให้เราสับสนน้อยลง
ค่ะ ค่ะ ดีเลย
ที่ยังอยู่ ถ้าไม่แน่ใจจริง ๆ อาจจะใช้วิธี ตัดตัวเลือกที่ไม่น่าจะใช่ที่สุดออกไปก่อน
อ๋อ ใช้การตัดช้อย
ใช่ครับ แล้วค่อยตัดสินใจเลือกคู่ที่เหลืออยู่ หัวใจสำคัญคืออย่ารีบร้อน อ่านให้รอบคอบ แล้วก็จัดการทีละคู่ การทำอย่างเป็นระบบเนี่ยแหละครับ จะช่วยลดโอกาสพลาดได้เยอะเลย
สรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เหมือนจะบอกว่าข้อสอบแบบสดมภ์เนี่ยไม่ได้วัดแค่ว่าเรารู้อะไรเยอะแค่ไหน
ครับ
แต่เน้นวัดว่าเราสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ ได้ดีแค่ไหนด้วย
ใช่เลยครับ
โดยใช้ความรู้พื้นฐานที่หลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวไปจนถึงความรู้เฉพาะทางก็มี
อืม
และเทคนิคสำคัญก็คือการจัดการกับตัวเลือกเยอะๆเนี่ย โดยเริ่มจากสิ่งที่มั่นใจก่อน แล้วค่อยๆ ตัดตัวที่ไม่เกี่ยวออกไป
ถูกต้องครับ และนี่ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่เราอาจต้อง ลองขบคิดกันต่อ
ค่ะ
คือตัวอย่างเหล่านี้มันชี้ให้เห็นว่าการสอบแบบนี้ให้ความสำคัญกับความเข้าใจในความสัมพันธ์ พอๆกับการจำข้อมูลเลยนะครับ
ค่ะ จริงด้วย
คำถามที่น่าสนใจก็คือว่านอกเหนือจากการเตรียมตัวเพื่อทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีแล้วเนี่ย การฝึกฝนทักษะในการมองหา การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ แบบเนี้ยมันจะช่วยเตรียมความพร้อมให้เราเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง
อืม
หรือมันจะช่วยให้เราสามารถแบบ บูรณาการความรู้จากหลาย ๆ ศาสตร์ เพื่อให้เข้าใจโลกที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันนี้ได้ลึกซึ้งแค่ไหน นั่นเป็นประเด็นที่ผมว่าน่าเก็บไปคิดต่อได้ดีเลยครับ